สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
คุณวันเพ็ญปาผัดค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านนาน้อยหมู่ที่4ตำบลนาน้อยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านค่ะ
ก่อนที่จะได้มารับประทานผลิตภัณฑ์ BT เนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ อ๋อ พอดีรู้สึกปวดท้องแล้วปวดบั้นเอวอะค่ะ
ครับ
พอปวดก็เลยไปหาหมอ
ครับหมอ
หมอก็บอกว่าเป็นกระเพาะอะค่ะ
เป็นกระเพาะเป็น
เป็นกระเพาะไปคลินิกหมอบอกว่าเป็นกระเพาะไม่หายคลินิกไม่หายเลย เลยเข้าโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลก็เลย
ไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเป็นนิ่ว
เป็นนิ่วในกระเพาะ
ในท่อปัสสาวะค่ะ
อ๋อนิ่วในท่อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะค่ะ
ปวดมาก
ปวดมากเลยค่ะ นอนไม่ได้เลยค่ะ
อืม อ๋อ
พอดี <coughs> ตัวนี้ไปค่ะ
ครับ
วันละ2 ซองอะค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกดีมาค่ะ
รู้สึกดี
พอหมอนัดไปตรวจอะหมอบอกว่าไปทานอะไรมา มันหลุดหมดเลยค่ะ มันไม่มีอะอุลตราซาวด์ดูไม่มีเลยค่ะ
อืม นิ่วหลุดหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ เขาบอกว่าไม่มีค่ะ เขาซาวดูตรงท้องอะค่ะ
ครับแล้วตอนนี้อาการปวดก็ไม่มีแล้ว
ตอนนั้นมันจะมีก้อนอยู่อะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นยังมีปวดอยู่ค่ะ
มีปวดอยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็คือวันเนี้ยเพิ่งไปตรวจมา
ตรวจมาวันที่8อะค่ะวันนี้วันที่ 13 แล้วค่ะ
วันที่ 8 ใช่ไหมฮะ วันที่ 13แล้ววันที่8หมอว่าไม่เจอแล้ว
ค่ะ ไม่เจอแล้ว หมอตอนแรกหมอจะส่งไปจังหวัดน่าน โรงพยาบาลน่านนะคะ
โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลใหญ่
ค่ะโรงพยาบาลใหญ่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือ
วันที่ 25 ธันวาเขาบอกว่าส่งตัวไปที่น่านนะคะ
เพื่อผ่าตัด
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่วันนี้ว่าวันที่8นี้อัลตราซาวด์มาแล้ว
วันที่ 8 มาแล้วที่โรงพยาบาลนาน้อยเขาไม่เจอ
ผลตรวจออกมาแล้วไม่เจอ
ผลตรวจดีเขาบอกหมอบอกว่าดีแล้วค่ะ
โอ้โห ถึงก่อนที่จะกินนี่ถึงกลับไปนอนโรงพยาบาลเลยใช่ไหมครับว่ามันปวดมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ไปนอนมาคืนหนึ่งค่ะ
ๆคืนหนึ่งใช่ไหมครับหมอก็ให้ยาลดยาแก้ปวด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรเทา
แล้วก็ทานตัวนี้ไปวันละ2 ซอง2 ซองอะค่ะ
วันละ 2 ซองอดทนอด
ใช่ค่ะรู้สึกดีมากเลยค่ะ
ก็ในระหว่างนั้นก็คือปวดด้วยก็ต้องกิน
ปวดด้วยต้องกินค่ะต้องกินตัวนี้อะค่ะ
ต้องกิน
แทนน้ำอะค่ะ
แทนน้ำใช่ไหมครับหลังอาหาร
ค่ะแทนน้ำ หลังอาหารค่ะ
คราวนี้กินใช้ระยะเวลารับประทานนานไหมครับพี่
อ๋อ หมดไปประมาณ2 กระปุกอะค่ะ
สองกระปุก
ค่ะ
สองกระปุกนี่
แล้ววันนี้จะมาเอาอีก1 กระปุกอะค่ะ
วันนี้มาเอาหนึ่งกระปุกนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เพนเนี่ยมาผมจำได้พี่เพนมาที่บริษัทเองมาคนเดียวเพื่อมา
มันรู้สึกดีค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ร่างกายรู้สึกดีมากเลยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
พอตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ปวดแข้งปวดขาไม่มีเลยค่ะ
นอนหลับดีหลับสบายถ่ายดี
หลับก็ดีถ่ายก็ดีค่ะ
โอ้หน้าตาสดใสด้วย
ค่ะ
นะครับ
ไม่รู้ว่าสดใสหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะ60แล้วค่ะ
แต่ มีคนทักไหม <laughs> เออ
<laughs> จะ 60แล้วค่ะ
แล้วมีคนทักไหมนะไปทำอะไรมีใช่ไหมฮะ
ก็มีค่ะเขาบอกว่าไปทานอะไรมาก็แนะนำตัวนี้แหละค่ะ
แนะนำผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับโอ้ที่แนะนำไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะรู้สึกว่าดีจริงๆค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะ ผมไม่ได้บังคับให้พูดนะ
ค่ะไม่มีอะไรค่ะพูดจากใจค่ะ
<laughs> อันนี้พูดจากใจนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับพี่เพนครับที่นำเสน
ค่ะค่ะค่ะ จ้า
อแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราได้เห็น
ค่ะ ขอให้เนี่ยพวกเราทานตัวนี้ดีมากเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับพี่เพนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ